ซาร่า
ย่าครับฟังผมก่อน
อย่ามาห้ามย่าเลยนะมันน่าเสียใจที่เห็นคนใกล้ตัวทำอะไรแบบนี้นะซาร่าเธอก็รู้ว่าพริตวีพยายามฆ่าลูกชายของป้า แต่ว่าเธอก็ยังเข้าข้างเขาแบบนี้มันผิดมากหนูเข้าใจดีว่าป้าน่ะ กำลังเสียใจอยู่ มาให้ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงเขาโคม่า แต่เชื่อหนูเถอะนะคะพริตวีน่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
แล้วใครเป็นคนทำกันล่ะ ถ้าพริตวีเขาไม่ได้เป็นคนทำแล้วใครเป็นคนทำกันบอกฉันมาหน่อยซิว่าใครเธอรู้ได้ยังไงเธออยู่กับพริตวีตลอดเวลาเหรอ ถ้าเธออยู่กับพริตวีแสดงว่าเธอก็ผิดด้วยเหมือนกันนะซาร่า แสดงว่าเธอเป็นสาเหตุที่พี่ชายฉัน ต้องกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ป้าคาดีน่าคะเราไม่ตอบโต้นะแต่ว่า
เงียบไปเลยนะ ตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์ที่จะคุยกับเธอแล้ว
หนูก็ไม่ได้อยากจะคุยกับป้านักหรอกแต่ว่าขอละอย่าพูดอะไรร้ายๆเลยได้ไหมคะ
จิสตี้ให้ตายสิอย่างน้อยเธอก็เข้าใจ เราจะมาทะเลาะกันเองทำไมเนี่ยไร้สาระเรามานี่เพื่อจับพริตวีไม่ใช่เหรอ
พริตวีเป็นคนของครอบครัวเรานะริชอบ
ได้ยินไหมล่ะ หลานได้ยินหรือยังริชับ ป้าเคยบอกแล้ว ว่าคนพวกนี้เป็นคนยังไงแต่หลานไม่เคยฟังป้าสักนิดเดียวหลานเอาแต่เข้าข้างคนพวกนี้เอาแต่บอกว่าคนพวกนี้คือคนดี
เออซาร่าพริตวีทำให้ลูกชายป้าต้องเจออะไรแย่ๆขนาดนั้น ป้าไม่รู้นะว่าเธอรู้สึกเสียใจบ้างหรือเปล่าคะอย่างน้อยอย่าเข้าข้างเขาเลย
เออป้า
ย่าอย่าทำแบบนี้ไม่ว่าใครจะเข้าข้างใครมันก็ไม่สำคัญ แต่คนร้ายจะต้องโดนลงโทษนะครับ
ใช่เลยริชับ ฉันก็อยากให้พริตวีน่ะโดนลงโทษเหมือนกัน ห้ามใครมาว่าแม่ฉันจะพูดจริงแล้วถ้าใครว่านะ
เราจะไม่ยินยอมให้ทุกคนมาทะเลาะกันในสถานีตำรวจนะคะ
คุณคือใคร
ฉันใส่ชุดนี่คิดว่าเป็นใครกันล่ะคนเก็บขยะเหรอ
เออ คือไม่ฉันหมายถึง
คือว่ากะมันเปลี่ยนแล้วนะคะ
เออ
ฉันเป็นตำรวจประจำกะนี้
ผมทนฟังคนทะเลาะกันมานานแล้วแต่ตำรวจคนนี้จะไม่ยอมนะเธอเข้มงวดกว่าผมให้เธอรับผิดชอบแทนแล้วกัน
ฉัน จะพูดตรงๆนะเลิกพูดไร้สาระสักที ถ้าใครทะเลาะกันที่นี่หรือส่งเสียงดังขึ้นมาฉันส่งเข้าคุกทันทีแน่ ฉันไม่สนว่าจะแก่หรือหนุ่มจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายห้ามใครส่งเสียงดังเป็นอันขาด เข้าใจหรือเปล่าล่ะคะ นี่แล้วคุณน่ะ คุณรอหลักฐานมาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรือไงฮะพอได้แล้วล่ะ ถ้าอยากจะปล่อยเขาก็ไปเอาหลักฐานมาให้กับพวกเราดูสิคะเพราะว่าอีกชั่วโมงหนึ่งฉันจะปล่อยทุกคนกลับบ้าน หลังจากนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ค่อยมาพรุ่งนี้อย่ามาส่งเสียงดังที่นี่ ฉันจะทำให้ทุกคนเงียบเองไปนั่งเงียบๆได้แล้วค่ะ
ซาร่าโทรมา จะบอกว่ายังไงดีแล้วเนี่ย เราต้องรับสายเอาไว้ก่อนแล้วกัน ฮัลโหล
ฮัลโหลไปเจอป้าของพริตวีมาหรือยังได้หลักฐานมาแล้วใช่ไหมกำลังจะมาถึงที่นี่ใช่ไหม
ใช่ฉันกำลังจะไปถึงแล้วล่ะเดี๋ยวก็จะได้เจอกับป้าแล้ว
อะไรนะ ยังไม่ถึงบ้านพริตวีอีกเหรอนี่ฟังนะตำรวจเปลี่ยนกะแล้วตำรวจอีกคนเข้ามาแล้วแล้วเห็นว่าถ้าเราไม่ได้หลักฐานอีกชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำอะไรไม่ได้จะต้องมาใหม่ในวันพรุ่งนี้เลยนะ
อะไรนะไม่ไม่ไม่ฉันจะรีบไปเลยนะนี่ฟังนะฉันไม่ยอมหรอกนะฉันจะปล่อยลูกชายของฉันให้ได้วันนี้ฉันจะไปเจอป้าของเขาเลยล่ะแล้วฉันก็จะพาป้าเขาไปด้วย เอาไว้เจอกันนะ
โอเค
ฉันเอาแต่บอกราคีว่าอย่ายุ่ง กับพวกครอบครัวอโรราฉันเอาแต่บอกราคีว่าอย่ายุ่งกับปีตาไม่อย่างนั้นปีตาจะสร้างปัญหาให้กับบ้านของเรา
เธอก็พูดด้วยนี่ ว่าปีตาอยากแต่งงานกับริชับใช่ไหม แล้วมันยังไง ริชับกับปีตาน่ะไม่ได้แต่งงานกันเขาได้แต่งงานกับเชอรีที่เธอเป็นคนเลือกให้แล้วเธอก็รับประกัน ว่าปีตาอยากจะแต่งงานกับคารานแล้วมันยังไงกันล่ะปีตาน่ะก็กำลังแต่งงานกับพริตวี แล้วเธอว่าอะไรยังไงบ้างเธอพูดอะไรบ้าง ว่ายังไงบ้างล่ะฮะว่ามาสิ ลูกสาวฉันจะสร้างปัญหาให้บ้านลูตรา ลูกสาวฉันไม่ได้สร้างปัญหาให้พวกเธอ ฉันแค่กำลังให้ลูกสาวฉันแต่งงาน ปีตากับพริตวี กำลังจะแต่งงานกันแล้วครอบครัวเธอครอบครัวลูตามาสร้างปัญหาให้กับลูกสาวของฉันปีตาไม่ได้แต่งงานเพราะเธอและตอนแรกสะใภ้แสนดีของเธอเชอรีนมาหยุดงานของเราหลังจากนั้นก็ริชับบอกว่ามาเฮดบอกว่าพริตวีเป็นคนสั่งฆ่าเขา วันนี้ในวันที่ปีตาจะแต่งงานเราต้องมาเข้าสถานีตำรวจกัน ลูกสาวฉันไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับพวกเธอเลยครอบครัวเธอต่างหากล่ะที่เป็นคนสร้างปัญหาน่ะ
เดี๋ยวนะซาร่าโอโรรา เธอนี่อยากจะให้ปีตากับพริตวีแต่งงานกันมากอย่างนั้นสิใช่ไหม แต่การแต่งงานจะไม่เกิดขึ้นเพราะพริตวีจะต้องเข้าคุกเป็นปีๆฉันขอแนะนำหน่อยนะหาคนดีๆให้ลูกสาวเธอให้แต่งงานไวๆเถอะไม่งั้นฉันบอกเลยว่า ลูกสาวเธอก็จะเริ่มกลับมาที่บ้านลูตรานแล้วก็มาอ่อยคารานอีก หาสามีให้เธอไวๆเข้าล่ะ
ฉันอยากหัวเราะดังๆจังเลยคารีนาเอาจริงๆแล้ว มันช่างน่าขันจริงๆฉันมั่นใจมากเลยว่าปีตา กับพริตวีเนี่ยจะต้องได้แต่งงานกันและต่อให้พวกเขาไม่ได้แต่งงานกันปีตา ก็จะไม่มีทางไปบ้านเธอเป็นอันขาดเลยล่ะ จำเอาไว้ให้ดีฉันไม่ยอมให้ปีตาแต่งงานกับคารานต่อให้เขาเป็นชายคนสุดท้ายบนโลกใบนี้ก็ตามฉันไม่ยอมอยู่แล้วล่ะนะ
ที่จริงฉันแค่เดินผ่านมา
ไม่เป็นไรเลยครับ
คนอาจจะคิดว่าฉันพยายามจะหยุดงานของพี่สาวเธอแต่เธอเข้าใจใช่ไหม
เธอมาหยุดแบบนี้มันก็ดีเลยนะ แล้วเออฉันก็ไม่ได้เสียใจอะไรเลย นี่จะบ้าหรือไง ฉันไม่อยากจะให้แม่ ฉันไม่อยากให้แม่เสียใจเฉยๆนะ เอาจริงๆแล้วแม่ฉันเสียใจมากเลยนะ ฉันสงสารแม่มากเลยแต่ถ้าไม่นับแม่ฉันโอเคฉันดีใจมาก พี่ตาอาจจะเศร้าแค่ไม่กี่วันแต่ว่า มันจะดีในระยะยาวนะ นี่ริชับเธอจะต้องพิสูจน์ว่าพริตวีน่ะเป็นคนผิดจริงๆให้ได้นะ เธอเข้าใจที่ฉันบอกใช่ไหม ทำให้ได้นะ
ฉันเข้าใจเธอดีฉันดีใจนะที่เธอแยกผิด แล้วก็ถูกได้ทั้งที่อายุยังน้อย ฉันดีใจมาก
ฉันน่ะฉลาดจะตาย แต่คนหลายคนน่ะไม่ยอมเชื่อฉัน ถ้าไม่บอกว่าฉันยังเด็กแล้วฉันก็ค่อนข้างจะบ้านะ <laughs> ทุกคนในบ้านน่ะ ชอบด่าว่าฉันแบบนั้นอยู่ตลอดเลยล่ะรู้บ้างไหม
ใช่น้องคนเล็กก็แบบนี้ลองดูคารานสิเขาก็โดนว่าเสมอ แล้วเธอรู้ว่าพริตวีเป็นคนร้ายตอนไหน
เออมันชัดเจนจะตายไปอ่ะ ทุกครั้งที่ฉันเจอหน้ามันอ่ะแค่กลิ่นก็เป็นพวกชั่วแล้วอ่ะฉันรู้เลยล่ะ ที่จริงแล้ว ฉันคิดอะไรมาสักพักแล้วล่ะ ฉันอยากจะบอก
ไหนๆแล้วก็พูดมาเลยบอกมา
เออคือว่าฉันยังชอบคารานเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปเลยล่ะ ฉันยังคงเป็นแฟนเขาอยู่ ก็แค่ คารานทำสิ่งที่รุนแรงลงไปเท่านั้นฉันหมายถึงว่า เขาอาจจะทำเรื่องบ้าๆลงไปอะนะเธอว่าอย่างนั้นไหม
แน่นอน คนเราทำผิดกันเสมอแหละฉันขอโทษนะชิสตี้ ตอนปีตาต้องการฉันที่สุด ฉันกลับไม่เข้าข้างปีตาฉันรู้สึกเสียใจ
เออนี่ไม่เป็นไรเลยลิชับอย่าต่อว่าตัวเองเลยนะฉันขอละ เธอไม่เข้าข้างปีตาแต่ไม่ได้หมายความว่าเธอผิดนี่นา ฉันรู้จักเธอดีนะ เธอเป็นคนดีแล้วก็มีจิตใจที่ดีมากเลยล่ะ ขอบคุณที่เข้าใจเรานะ ขอบคุณมากที่ไม่ทอดทิ้งเราไป
นี่มันอะไรกันเนี่ย ทั้งพี่ทั้งน้องเลยที่อยากจะมาจับหลานชายของเรานะ นี่เป็นคืนสุดท้ายของเรากับคาราน เขายังไม่รู้เลยว่า เขาน่ะมีความหมายกับเราแค่ไหนแต่ก็ใช่นะเราไม่เคยคิดเลยว่าแค่ไม่เจอเขาไม่กี่วันเราจะคิดถึงเขาขนาดนี้ ไม่เคยคิดเลยจริงๆเราอาจจะเจอปัญหา คืนนี้ถ้าคารานไม่มาช่วยเรา เราอาจจะตายไปแล้วก็ได้ พระเจ้าคะขอบคุณมากที่พาคารานเข้ามาช่วยหนูแบบนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆ
เธอคิดอะไรอยู่นะ งั้นไม่ต้องบอกฉันหรอก ฉันรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่
อะไรเหรอ พูดออกมาสิ
พูดอะไรล่ะ
นายบอกว่านายรู้รู้หรือว่าฉันคิดอะไรอยู่ก็พูดออกมาสิ
แน่นอนเธอคิดถึงไอ้หน้าแพะนั่นไง
นายไม่ต้องพูดถึงพริตวีมันจะดีกว่านะ
ทำไมล่ะ แค่พูดถึงชื่อมันเธอต้องโกรธฉันเลยเหรอ
ฉันไม่ได้โกรธนายนั่นแหละที่ทำให้ฉันโกรธตอนนี้ฉันไม่อยากจะพูดถึงพริตวีมันก็แค่นั้นเองอะ
ทำไมล่ะปีตา บอกมาสิว่าทำไม ฮะ
จะบอกทำไมล่ะ จะให้ฉันอธิบายไปทุกเรื่องเลยหรือยังไง นายบอกว่านายรู้ว่าฉันคิดอะไรว่ารู้ทุกอย่าง นายจะอยากรู้ทำไมว่าฉันคิดอะไรอยู่ตั้งแต่แรกล่ะ
ได้ งั้นก็ไม่ต้องบอก
ทำไมนายต้องทะเลาะกับฉันตลอดเวลาเลยนะนายเอาแต่ตะโกนว่าฉันตลอดเลยพูดดีๆกับฉันไม่ได้เลยได้ยังไงกัน
ไม่ ฉันไม่อยากพูดกับเธออีกแล้วเข้าใจไหม ฉันไม่อยากจะคุยกับเธอ
หยุดรถเลยนะ ฉันบอกให้หยุด
เออปีปีตา ปีตาเป็นไงบ้างขอดูหน่อยสิ เป็นอะไรไหม เจ็บหรือเปล่า
ช่างมันเถอะนะ
ฉันขอโทษนะ
นายชอบทำแบบนี้อยู่เรื่อยเลย
ฉันบอกว่าขอโทษไง
ฉันไม่ได้พูดถึงรถ มันเจ็บแต่มันก็เทียบกับพฤติกรรมที่นายทำกับฉันไม่ได้เลยสักนิดเดียว ทำไมนายต้องทะเลาะกับฉันด้วยคาราน ทำไมต้องเอาแต่ว่าฉันแบบนี้ นายพูดดีๆ กับฉันไม่ได้เลยหรือไง นายพูดปกติกับฉันไม่ได้เลยเหรอ นี่นายฟังฉันนะ ฉันพูดจริงๆ นายพูดดีๆกับฉันหน่อยไม่ได้เหรอ
ฉันมีอารมณ์เดียวกับเธอเท่านั้น แค่อารมณ์เดียว
ความโกรธ นายแค่โกรธฉันมากก็แค่นั้นเอง ฉันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เธอมันแย่
ฉันไม่ควรรู้จักนายแต่แรกจริงๆ
ฉันก็คิดแบบเดียวกับที่เธอคิดนั่นแหละปีตา
หยุดรถ นี่จอดรถเลย
ปีตา ปีตา ปีตาฟังฉันก่อนสิ นี่ เดี๋ยวก่อนสิ ฉันกำลังถามเธออยู่นะพาฉันมาที่นี่ทำไม ฉันถามเธอมาตลอดทางแล้วตอบมาสิ วันนี้มันวันแต่งงานของเธอนี่ ป้าซาร่า เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าไอ้พิทวีมันทำอะไรไม่ดีอีกบอกมาสิ ปีตาฉันถามอยู่นะบอกฉันมาสิ พูดสิ
พริตวีโดนจับตัวไป เขาโดนกล่าวหาว่าพยายามฆ่าลุงมาเฮด
คารอน เมื่อกี้ปีตาว่าอะไรนะ แล้วนายมาทำอะไรที่นี่ก็ลุงมาเฮดฟื้นขึ้นมาจากโคม่าแป๊บหนึ่งตอนที่เขาฟื้นขึ้นมาเขาบอกริชาร์ดว่าอุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันถูกวางแผนมา แล้วไอ้พิทวีมันก็เป็นตัวการทั้งหมด แล้วเธอ เธอมาที่นี่เพื่อลงโทษไอ้พิทวี หรือว่ามาช่วยมันกันแน่
มาช่วยเขาสิแน่นอนอยู่แล้ว
ว่าแล้วไง อย่าว่าแต่เธอเลยปีตา ไม่มีใครช่วยมันได้หรอก ฉันจะฆ่ามันฆ่ามันวันนี้นี่แหละพริตวี
คาราน
ฉันไม่ปล่อยแกไปแน่
คาราน คาราน
ไม่ต้องห่วงนะแม่ผมอยู่นี่แล้ว แล้วมันอยู่ไหน
มันอยู่ในคุกน่ะ
ผมไม่ปล่อยมันไปแน่
คาราน
ผมจะฆ่ามัน
คุณ
อย่ามาขวางนะปล่อยผมสิ
นี่คุณ
ปล่อย
ปล่อยสิไม่ได้นะ
คาราน
ปล่อย
อ๋อเข้าไปไม่ได้นะครับเข้าไปได้นะ
ไม่ได้นะคุณ
นี่มาได้ยังไง ลูกควรจะอยู่ที่แท่นพิธีสิหลวงพ่อบอกไม่ให้มาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมานะ
นี่แก แกพยายามจะฆ่าพ่อฉันเหรอฮะฉันจะฆ่าแกคุณไม่ปล่อยแกแน่
ปล่อยฉัน
แกกล้าดียังไง
ช่วยด้วย
แกจะฆ่าพ่อฉันเหรอแกจะฆ่าพ่อฉันเหรอ
ฉันไม่ออก
แกฉันไม่ปล่อยแกแน่ฉันจะฆ่าแก
สถานีตำรวจ
ฉันจะฆ่าแกจะเรียกใครก็เรียกตอนนี้ไม่มีใครช่วยแกได้แน่
ฉันไม่ได้ทำ
ไม่มีใครช่วยแกแน่
ไม่ได้ทำ
แกแกต้องตายวันนี้นี่แหละ
ฉันจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก
ฉันไม่ได้ทำอ่ะฉันไม่ได้ทำไม่ใช่นะฉันไม่เกี่ยว
ตำรวจฉันจะฆ่าแกวันนี้นี่แหละพี่อุ้ยถอยไป
นี่คุณไปไม่ได้นะคุณ
ฉันไม่ออกแล้วตำรวจช่วยด้วยฉันไม่ได้ทำเลยไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นไม่ได้ทำไม่เกี่ยว
ปล่อยปล่อย
ขอละน้องชายผม
คุณเข้าไปไม่ได้นะครับหัวหน้าผมยังไม่
โอเคโอเคโอเคผม
หัวหน้ามาหรือยัง
ไปนะ
ก่อนเธอจะมาสองคนนั้นฆ่ากันตายหมดแล้วแน่เลยสองคนนั้นทะเลาะกันแรงมาก
ดีๆถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะผิดนะคุณจะมีความผิดรู้หรือเปล่า
นี่ฟังนะถ้าหยุดสองคนนั้นไม่ได้ให้เราเข้าไปเถอะค่ะ
ไปเร็ว
โอเคโอเคเชิญเชิญเชิญให้ปล่อย
พระเจ้าเลยดีไหมแกฆ่าพ่อฉันเหรอฮะแกจะฆ่าพ่อฉันเหรอฉันไม่ปล่อยแกแน่
เฮ้ยจะไม่ออกแล้ว
ชั่วเอ้ย
ตำรวจ
ปล่อย
ปล่อยฉัน
นี่คุณ
โอ้มันจะฆ่าผมอ่ะาราน
ค ไอ้นี่คุณ
ไม่ปล่อยฉันไม่ปล่อยมันฉันไม่ปล่อยมันแน่
คาราน
ฉันไม่ปล่อยมันเด็ดขาด
เดี๋ยวมันตาย
ฉันจะฆ่ามันฉันไม่ปล่อยมัน
ฆ่ามัน
ฆ่ามัน
คาราน
ฉันจะฆ่ามันสิ
ช่วยด้วยปล่อย
ปล่อยเขานะ
นี่เดี๋ยวมันจะตายนะ
ปีตา เป็นอะไรไหม เจ็บหรือเปล่า ขอขอฉันดูหน่อยสิเป็นยังไงบ้างเธอเจ็บไหม
นี่แกกลับไปอยู่อีกฝั่งเลยไป นี่มากับฉันก่อน โอ้โห ปีตา ผมผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะผมไม่ผิดเลย ผมไม่ได้ทำผิดนะปีตา
ฉันไม่ปล่อยมันแน่
คารานคารานใจเย็นๆนะ
คารานใจเย็นๆก่อนลูก
คาราน
คาราน
อย่าเพิ่งสติแตกนะตำรวจจะจัดการกับคนร้ายเองใจเย็นๆนะ
หลานใจเย็นๆนะ
นี่คารานแกจะไปยุ่งกับไอ้คนชั่วแบบนั้นทำไมคนที่ป้าว่าเป็นคนชั่วนะ กำลังจะเป็นลูกเขยของหนูนะ
ก็มันเป็นคนชั่วนี่นะ มันเป็นฆาตกรไม่ใช่หรือยังไงกันล่ะฮะ จะหาสามีให้ลูกหาดีๆไม่ได้หรือไงจะให้ลูกสาวแต่งงานกับฆาตกรเธอเป็นบ้าเหรอ
เลิกว่ากันได้แล้วป้าเลิกทะเลาะกันก่อนเถอะนะ
เอานี่ คุณมาแค่คนเดียวไหนบอกจะพาป้าเข้ามาด้วยล่ะ ก็ป้าก็มีหลักฐานนี่นะเรารอตั้งนานแล้วทำไมไม่มาล่ะคะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เธอมาไม่ได้นะคะ